วันนี้จะพูดถึงว่าการมีชีวิตนะมันก็ต้องคิดให้มากนะเคยถามตัวเราเองหรือเปล่าว่าคนเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่อใครนะทำไมต้องเกิดทำไมต้องเจ็บทำไมต้องตายนะ ทำไมเกิดมาแล้วชีวิตนะการเป็นอยู่ต้องแตกต่างกันไปนะมีขี้เหร่สวยนะรวยจนนะสูงต่ำดำขาวก็ไม่เท่ากันนะมีอะไรเป็นเหตุนะมีอะไรเป็นเครื่องวัดนะอย่างนี้คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ทำไมบางคนถึงเป็นคนที่ว่าหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดเป็นบ้าเป็นใบ้พิกลพิการนะ ทุกพลภาพนะใครเป็นผู้สร้างใครเป็นผู้จัดการนะใครเป็นผู้บริหารนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใครนะแต่เราเกิดมาเพื่อกรรมนะถ้าเราไม่มีกรรมนะต่อกันและกันนะเราก็คงไม่ต้อง มาพบมาเจอกันนะ โลกนี้นะมันเป็นฉากละครนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย บทบาททุกตอนนะคือบทละครสวรรค์สร้างมานะเวรกรรมนะลิขิตจัดฉากชีวิตกำหนดเวลาทำดี ทำเลวทำชั่วช้านะไม่พ้นอาญาสวรรค์นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ ดีหรือชั่วชีวิตนี้แหละ เวรและกรรมเป็นผู้สร้างคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นต้องตระหนักต้องลองคิดดูแล้วว่าโลกนี้นี่ ที่ว่าเกิดมาที่ว่ามาเจอกันนี่มีการเวียนว่ายตายเกิดมีการแตกมีการดับนะเกิดขึ้นนะถ้าเราไม่มีกรรมนะเราคงไม่ได้มาเจอกันนะ คงไม่ได้มาเจอกันที่เรามาเจอกันนะ จะเจอในสถานะไหนก็ตามนะจะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นมนุษย์นะเป็นมนุษย์ด้วยกันหรือว่าเราเป็นมนุษย์แต่ว่าเขาเป็นสัตว์ อย่างนี้ก็ไม่แน่คุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะว่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าหมาหรือว่าสุนัขอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะเป็น คนรู้จักเรานะเจ้ากรรมนายเวรเป็นญาติพี่น้องกันเป็นปู่ย่าตายายกันมาแล้วนะหลายภพหลายชาติอย่างนี้คุณญาติคุณโยมทั้งหลายคิดแบบนี้ไหม ถ้าเราคิดแบบนี้ก็ดีนะความเมตตาปราณีมันจะได้มีต่อกันมันจะได้มีความเกื้อกูลต่อกันกับเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมานะมาเห็นหน้ากันนี่หน้าตาปอหลอแปรแหลไม่รู้ว่ามาจากไหนนะด้วยความที่ว่าเราไม่รู้คุณญาติคุณโยมทั้งหลายธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปนะตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร